เอ๊ครูกิ่งครับครูผาสงสัยมานานแล้วครับ ว่าทำไมต้นไม้ถึงสร้างอาหารได้ครับ
ที่พืชสร้างอาหารได้นะน้องภูผา เนื่องจากว่าพืชเนี่ยสร้างอาหารได้โดยจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วนะคะ ปัจจัยหลักๆเลยนั่นก็คือแสงแดดนะคะ แล้วภูผาสงสัยไหมว่าใบไม้มีสีอะไร ใบไม้มีสีอะไรคะ
เขียวครับ
สีเขียว ในใบพืชเนี่ยมีสีเขียวเนื่องจากว่ามีสารอะไรอยู่เอ่ย
ไม่รู้ครับ
ในสีเขียวของพืชนั่นก็คือมีสารคลอโรฟิลอยู่นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จแล้วนะคะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายพืชจะได้ น้ำตาลนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพาน้องภูผามาดูว่าในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชในขั้นตอนสุดท้ายที่ได้น้ำตาลเนี่ย พืชจะนำไปยังส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรากลำต้นใบนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าในใบพืชมีสารอะไรอยู่นะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองกันนะคะ 1 คืออะไรเอ่ย ตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะ ที่กั้นลม แล้วก็สารละลายไอโอดีนนะคะ แอลกอฮอล์ค่ะ หลอดทดลอง บีเกอร์นะคะ แล้วก็ใบพืชนะคะ ใบไม้นะคะ วิธีทำการทดลองนะคะ คุณครูจะใส่ใบพืชนะคะ ใบไม้นะคะ ลงไปในหลอดทดลองนะคะ หลอดทดลองหลอดที่1 หลอดนี้นะคะ หลอดนี้นะคะ จะใส่ใบไม้ลงไปในแอลกอฮอล์นะคะ หลอดทดลองหลอดที่2นะคะ จะใส่ใบไม้ลงไปในน้ำเปล่านะคะ เรามาดูว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป10นาทีนะคะ
เอาละเอียด
เรามาดูกันนะคะ มาดูหลอดทดลองหลอดที่1ที่ใส่ลงไปในแอลกอฮอล์นะคะ ตอนนี้เป็นยังไงแล้ว ใบเป็นยังไงเอ่ย มาดูหลอดทดลองหลอดที่2นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าสีของใบของพืชนะคะ
อืม
เริ่มจะ ออกแล้วนะคะ น้ำเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ส่วนหลอดที่2น้ำยังใสอยู่เลยนะคะ ใบไม้ที่เก็บมานะคะ เราจะเก็บหลังจากที่ ใบไม้นั้นนะคะ รับแสงแดดมาแล้วอย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราจะนำมาทดลองนะคะ เมื่อเวลาผ่านไป 10 นาทีนะคะ เรามาดูกันว่าใบไม้ที่เราต้มไว้เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูใบไม้2ใบนี้เปรียบเทียบกันนะคะ ใบที่1คือใบที่ต้มในแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ใบที่2ก็คือ ใบที่ต้มด้วยน้ำปกตินะคะ เนื่องจากว่าใบนี้นะคะ สารคลอโรฟิลล์นะคะ สารคลอโรฟิลล์โดนสกัดไปหมด เด็กๆจะสังเกตว่าใบของพืชนะคะ เริ่มสีซีดนะคะ มีสีซีดลงนะคะ ทีนี้เราจะมาทดสอบว่าในใบพืชนะคะ ที่พืชสร้างอาหารมาเนี่ย พืช จะมีสารอะไรอยู่ในใบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะใช้ไอโอดีนในการทดสอบนะคะ อันนี้เราหยดไอโอดีนลงไปนะคะในใบพืชนะคะ อาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะของพืชก็คือน้ำตาลนะคะ พืชจะเก็บน้ำตาลนะคะ เปลี่ยนเป็นแป้งนะคะ สะสมไว้ที่รากลำต้นใบนั่นเองค่ะ แล้วก็ลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืชนะคะ ดังนั้นในใบพืชนะคะ ที่เด็กๆเห็นนะคะ ไอโอดีนเมื่อทำปฏิกิริยากับ แป้งนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ หรือว่าเปลี่ยนเป็นสี ดำเลยนะคะ แสดงว่าในใบพืชนี้นะคะ ที่เราเก็บมาเนี่ย พืชสังเคราะห์แสงแล้ว โดยกระบวนการสังเคราะห์แสงแล้วได้อะไรเกิดขึ้นคะในกระบวนการนี้ ได้แป้งนั่นเองค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ ในใบพืชนะคะ ที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ น้ำตาลจะถูกเก็บสะสมไว้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นแป้งสะสมไว้ที่รากลำต้นใบนั่นเองค่ะ ไอโอดีนนะคะ เราจะใช้ในการทดสอบแป้งที่อยู่ในใบพืชนะคะ เด็กๆดู ว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไง ไอโอดีนเมื่อทำปฏิกิริยากับ แป้งนะคะ ที่อยู่ในใบพืชนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสี เด็กๆดูตรงใบพืชนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มหรือสีดำนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้การทดลองวิทยาศาสตร์น่ารู้วันนี้กับครูกิ่ง สวัสดีค่ะ